โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะในระหว่างที่ตามหาตัวโมอิวะทายาทเงากับพรรคพวกก็ได้เข้าไปในเมืองหลวงไดนาตี้ที่เหลือแต่เศษซาก ต่อเลยนะฮะ ว่ากันว่าพลังเงาเคยมีสติปัญญามาก่อนนอกจากจะพูดคุยกับมนุษย์ได้แล้วยังควบคุมได้ด้วยแต่จู่ๆวันหนึ่งก็เกิดหยุดพูดขึ้นมา ต่อมามีผีเสื้อมอสและตัวประหลาดต่างๆถือกำเนิดขึ้นในดินแดนทมิฬพวกเราสู้กับพวกมันจนได้พบกับสาวน้อยในวัง อ้าวน่าจะเป็นโมอิวะนะฮะ นางเดินพูดงึมงำเกี่ยวกับอะไรสักอย่างมีรัศมีเงาชั่วร้ายเราเรียกนางว่านางปีศาจเงา อ้าว ปีศาจเงางั้นเหรอถ้าเจ้ารู้ว่านางเป็นใครเจ้าน่าจะให้เกียรติโมอิวะกว่านี้เราใกล้จะถึงวังแล้วระวังตัวให้ดี บทที่7 part ที่2เฝ้ามองอนาคตนะฮะ แหม เยี่ยมไปเลย เกิดอะไรขึ้นกับวังเนี่ยเจ้าเห็นเหมือนกันใช่ไหมมันถูกทำลายไปตั้งแต่10 ปีก่อนนี่นะข้ายังอยู่ในเหตุการณ์ด้วยทำไมมันถึงได้ดูใหม่แบบนี้ พวกวีเจียนอยู่ที่นี่คนของข้าพี่น้องของข้าไม่นะทหารวีเจียนฆ่าพวกเขา ดูท่าเราจะมาช้าเกินไปฮะทหารวีเจียนเดินตะเวนเต็มไปหมดเลย เด็กโนแมดเตรียมตัวให้ดีว่าต้องจัดการกับทหารลาดตระเวนเสียก่อนถ้าจะเข้าไปที่ในวัง วินพันนะครับผม ไปเริ่มกันเลยนะฮะเราอัปเกรดพลังมาเยอะไม่ต้องกลัวนะฮะ ผลลาดตระเวนนะฮะ นี่ผมก็เอาชุดของอีเวนต์มาเล่นเลยนะฮะ พอจับคอมโบได้มันก็ง่ายนะฮะ บวกกับพลังเราโคตรเยอะตีแป๊บเดียวไปสวรรค์ โอ๊ยนึกว่าพิษมันจะทำนะฮะ ยังไง เรียบร้อยสกิดก็ตายแล้วมั้งเรียบร้อยนะครับผมไม่รอด เพลงเหมือนเพลง Shadow Fight ภาค1เลยอ่ะผมคิดไปเองหรือเปล่า <laughs> เหมือนมาก ไม่ใช่ภาค1สิภาค2นะครับผมพูดผิด ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นแคปไหนอ่ะแต่เพลงเหมือนอยู่นะฮะ ไปโดนแค่นี้ก็ตายแล้วมั้ง เรียบร้อยนะครับไม่รอด <laughs> แม่จบอย่างรวดเร็วโหสัปดาห์นี้เราผ่านเนื้อเรื่อง chapter ถึง3 chapter ในสัปดาห์เดียวโอ้โหโคตรไวเลยนะครับ ไวจริง แม่ ถึง3 chapter ไหมนะอันนี้ผมจำไม่ได้ <laughs> รู้แต่ว่าสัปดาห์นี้เล่นน่าจะผ่านไปเกิน2นะฮะ โบโลเจ้ายังคงเล่าเรื่องสำคัญเกี่ยวกับโมอิวะยังไม่จบสินะ โมอิวะคือผู้สละบัลลังก์ข้าเคยเห็นนางมาก่อนชาโดพานางมาให้ข้าช่วยรักษาโรคหายนะ เดี๋ยวนะเจ้าหมายถึงผู้สละบัลลังก์คนนั้นน่ะเหรอสมาชิกราชวงศ์วีเจียนที่ไม่มีสิทธิ์สืบราชบัลลังก์นะ ใช่พวกเขาถูกจับแยกและเลี้ยงดูมาให้เป็นสาวซีวอตโมอิวะเป็นเด็กประหลาดนางเคยสัมผัสถึงสเฟียร์ครั้งหนึ่งเจ้าก็คงพอเดาเรื่องที่เหลือได้ อ้าว <laughs> เป็นเหตุไว้นะครับผม ไปต่อ ที่นี่ช่างสงบสุขเหลือเกินเป็นไปไม่ได้เมื่อก่อนมีแต่กำแพงแตกกระจัดกระจายอยู่ตรงนี้ข้าต้องเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆบ้าชะมัดเจ็ดอย่าคิดฟุ้งซ่านสิเจ้าต้องมีสติจดจ่อข้าเองก็เห็นภาพมายาเหมือนกันนั่นใช่มาคัสหรือเปล่า อ้าว โบโลข้าว่าแล้วต้องเป็นเจ้าฝีมือเจ้าอีกแล้วใช่ไหมที่สร้างฝันร้ายนี้ขึ้นมาอีก3คนนี้คือสุนัขรับใช้ของเจ้าอะสิโบโลข้าจะฆ่าพวกมันทีละคนถ้าเจ้าไม่ให้ข้าออกไปจากที่นี่ เป็นเรื่องอยู่แล้วครับวีรบุรุษแห่งอดีต รู้สึกว่าต้องสู้กับมาคัสหรือเปล่า นั่นไง <laughs> มาคัสว่าง error นะครับโอ้โคตรเท่ เจ้าก็แค่ภาพมายาที่หายไป เดี๋ยวใจเย็น ตีไม่เข้ากับเพื่อนเข้ามันเข้านิดเดียว <laughs> อัพชุดมาเยอะ สับฮะ เรียบร้อยร่วง บ้าชะมัดเจ้าช่างเหมือนนาง ยกที่2นะครับด้วยความรวดเร็ว กลับมาคัดที่สติฟันเฟือนไปแล้ว <laughs> โอ้มาคัดเวอร์ชันแก่เจ้าลวงข้าไม่ได้หรอก เราอะของจริงนายหมายถึงว่าตัวละครในเกมเป็นตัวจริงนะใช่เจ้าหรือเปล่า แน่นอน 100% <laughs> มาคัดเขาคิดว่าอันนี้เป็นฝันร้ายนะครับที่เขาเจอนะฮะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เราเป็นตัวจริงนะครับจากที่ผมแบบ พอคิดสังเกตเขบมานะ โอ้โหเวลขึ้น น้อยจิม เจ้าสองคนคุ้นหน้าจังไม่ใกล้ได้ไหม อีตู ทายาทชาโดในสุดเจ้าก็มาที่นี่ไม่ใช่ภาพมายาจริงๆด้วย ข้าแอบอยู่ที่นี่เพื่อเตือนจักรพรรดิเรื่องชาโดจะมีแผนบุกโจมตีโมอิวะวิ่งหนีออกมาข้าบอกให้นาง ข้าบอกให้ข้าจำไม่ได้ อ้าว โมอิวะกรีดร้องและนั่นก็เหมือนดังดันแดดแผดเผาต้องขอบคุณท่านผู้อาวุโสเร็วเข้าก็ต้องรีบไปบอกจูน มาคัสหยุดก่อนชาโดโจมตีฝ่ายไดนาตี้จริงๆไดนาตี้ล่มสลายไปตั้งแต่10 ปีก่อนแล้ว อ้าวไม่ทันข่าว <laughs> จบแล้วนะฮะมาคัสนายมาช้าไปเพื่อน <coughs> เป็นไปได้ยังไงเกิดรูปเวลาขึ้นอีกแล้วเหรอแล้วข้าเป็นสาเหตุอย่างนั้นเหรอหรือว่าเป็นฝีมือเจ้าโปเลโอ ไม่ใช่ฝีมือของเราทั้งสองคนหรอกโมอิวะเป็นคนไล่มนกำแพงว่องหนกั้นขวางวังไดนาตี้กับโลกภายนอกไว้ โมอิวะสร้างโดมความจริงคู่ขนานขึ้นมา แต่ตอนนี้กำลังจะพังลงมาแล้วต้องไม่มีใครสักคนหยุดอาณานิคมโมอิวะเป็นแน่ พวกวีเจียนอยู่ใกล้เราทุกทีรีบไปจัดการทหารอารักขาวังที่ไม่ให้ความร่วมมือคนนี้กันเถอะแล้วก็ตามหาตัวโมอิวะกัน โอเคไปกันนะฮะ เมื่อกี้ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าวันนี้ผมรีบนิดนึง แหมเพราะว่าเราจะได้ตีกับชาโดว์นะครับคือเซียนอยากตีกับชาโดว์แล้วอะ <laughs> แม่ โอ้ยโอ้ย สับฮะ ทหารอารักขาวัง เรียบร้อยไม่รอดนะครับ สุดท้ายก็ต้องตายตอนจบแฮ่ <laughs> มาเพื่อน ได้อยู่ครับ ชาโดพร้อมอะเปิดดีไหมเปิดนี่คือจบไปนะอยู่เล่นซะหน่อยแล้วกัน อุ้ยเขาชาโดมาว่ะ ดาวกระจายก็พอฮะ มาให้เขากระทืบเราเล่นซะหน่อยครับโอ้ยเจ็บจุงเบย นี่ขอบ มาหมดเวลาเล่นแล้วนะฮะบ๊ายบายเอ้าไม่ตายด้วยไม่ตายก็คอมโบฮะ ล่วง เซตหมอยาก็ยังไม่มาสักทีนะครับ <laughs> ผมมาเศร้า อยากได้ชุดหมอยา ถามว่ามันมีไหมมีแต่ว่ามันไม่ได้อัปเกรดนะครับ อยากได้แบบแถวของแบบอีเวนต์อ่ะมันจะได้อัปเกรดให้ อิตูมาคัสและสหายของข้าเจ้ามาที่นี่แสดงว่าเจ้ารู้เรื่องแล้วข้าดีใจที่ได้พบเจ้าและพ่อของข้าก็คงดีใจเช่นกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นจูนตอน <laughs> ท่านสิ้นใจไปอย่างสงบต้องขอโทษด้วยทหารยามข้าไม่รู้ว่าพวกเจ้าจะมาอีกชั่วโมงพิธีขึ้นครองราชย์ก็จะเริ่มขึ้นไปกันเถอะ หน้าพวกเจ้าเป็นอะไร ระดับบ้า ลองซะหน่อยฮะ ถ้าเป็นเรื่องจริงถ้าชาโดว์ทำลายไดนาตี้ไปแล้วจริงๆข้าก็ต้องเห็นมันด้วยตาของข้าเองข้าจะต้องเห็นดินแดนของข้า ดินแดนของเจ้าอยู่ที่นี่ข้าคือคนเดียวที่รอดชีวิตตอนที่เจ้ากำลังดื่มสุราถ้วยทองและเล่นหมากรุกกันพวกเราถูกรุมสังหาร พี่น้องข้าปกป้องเด็กคนนี้เราต้องกินหมูกินแมลงต้องล้มตายเพราะโรคร้ายและถูกศัตรูฆ่าฟันแต่นางกลับไปปกป้องพวกขุนนางไม่ใช่พวกเรา อ้าวเรียบร้อยประชาชนเดือดนะฮะ เจ้าจะต้องได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดของเราทั่วอนูข้าจะสังเวยชีวิตเจ้าให้กับดินแดนทมิฬ โอ้โหแต่ว่าคำที่มึงเล่นมาเอาซะ <laughs> อ่านแทบแบบลิ้นพันอุปกรณ์ที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งโอเคไม่เป็นไรฮะ ผมเชื่อว่าเซตที่เราใส่อยู่น่าจะไหวอยู่นะครับระดับมันแค่บ้าเองเล่นได้อยู่หรอก มานะฮะเจ็ต นายจะต้องชดใช้ให้กับชีวิตของพวกเรา พวกเขานะฮะรีบไปหน่อยอุ้ยมันบินไปไหนอย่ามาเหยียบกับข้า โห มันบินเว้ย โอ้โหไม่ทันเรียบร้อยผมโดนคอมโบแน่8โอ้โหคอมโบจัดเต็มไอ้นี่ เขาไม่ให้ผมเปิดเลยไปทุ่มก่อน โหแทบไม่ลดฮะ บ้าจริง ได้อยู่คอมโบผมมาละ โอ้โห มันดักได้หมดเลยว่ะไม่ไหวละต้อง shadow ละต้อง shadow เท่านั้นนะ เดี๋ยวผมขอจบนี้ก่อน shadow มา สวย ไป ตายซะโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาฮะอย่าทำไปเล่นไปได้อยู่ สู้กับเจ็ตรอบที่2นะฮะ โอ้แต่ฉากหลังสวยมากอยู่ให้ห่าง บางทีผมก็ตลกเสียงตัวเองทำเสียงผู้หญิงนะไอ้เหี้ยโคตรไม่เหมือนเลย <laughs> เจ้าครูว่าตัวข้าไม่ได้หรอก ประเด็นคือผมต้องเงียบสักพักหนึ่งก่อนที่แบบ ทำ <coughs> เสียงผู้หญิงนะ โอ้โหไม่ทัน นี่คือคว้าไม่ได้ใช่ไหมหัวแตก โอ้โหมันปามา เจ้าช่างน่ารำคาญเยี่ยงนัก มันจะเขียนว่าเยี่ยงนักหรือยิ่งนักกันแน่ <laughs> แต่ก็ช่างเถอะครับอ่านได้ก็พอ คิติข้อยังลดแค่นั้นน่ะโอ้ยหนักใจมาขอจับทุ่มหน่อยเอามันไม่ทุ่มวะ หรือว่าต้องถอย ไม่ทันโอ้ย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 โดนคอมโบแน่8ครั้งเรียบร้อยอุ้ย10เลยเหรอเชี่ยคอมโบอย่างเยอะไป เกือบละเกือบละเมื่อกี้ถ้าเราเข้าไปนี่ไม่รอดนะฮะ ไกลไปดาวกระจายไอ้คนทรยศ เราทรยศตรงไหนอ่ะ part ที่แล้วแกก็เอาเราไปขาย part ที่แล้วมันก็เอาเราไปขายนะเราทรยศยังไงเนี่ยโอ้โหของเขาแรงกว่าไม่น่าแรงกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว มาคอมโบผมต้องเข้าสักครั้งอ่ะเอาดิ โอ้ยตายอะ งานหยาบอะสิโอ้ยเจ็บ ได้อยู่เกือบ ถ้าดาวกระจายไม่เข้าเมื่อกี้นี้ผมว่าโอกาสรอดเรายากมากนะฮะ มายกที่3จะถามว่าไปฟาร์มพลังอีกหน่อยแล้วมาตบมันได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ผมว่ามันก็แค่นี้ก็เล่นได้อยู่นะฮะ มาแดนทมินจะได้บทเรียนแก่เจ้าผมจะให้บทเรียนนะครับ รีบอ่านไปหน่อยทำเสียงไม่ทันด้วย ตั้งสมาธิฆ่ามัน อย่าแตะต้องตัวข้า ไม่แตะได้ไงถ้าไม่แตะเราก็ฆ่านายไม่ได้สิเพื่อน เราจะไป mission ต่อไปไม่ได้ โดนอยู่ ไป กลับมาลูกพ่ออย่างนั้นแหละไปบีบอย โอ้โหมันก็ใช้ท่าเดียวกับเราข้าเกลียดเจ้า ก๊อปท่าไปแล้วบ๊ายบาย โดนชาโดนะเรียบร้อยนะครับชนะ โอ้ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะถ้าเราไม่ใช้ชาโดนี่ <laughs> ยากบอกเลย โอ้ย part นี้จบไวมากครับ11นาที ไวที่สุดยังเนี่ย <laughs> แม่ถ้าเทียบกับ part ก่อนๆนี่ part ก่อนๆยาวมากเลยนะครับ เจ้าพูดถูกข้าไม่ใช่ราชินีไม่ใช่หวังจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เราจะต้องตามหาผู้รอดชีวิตด้วยกันเราจะไม่ยอมแพ้โอ้โหเอาใจไปเลย พระองค์ท่านยกโทษให้ข้าด้วยแดนทมิฬทำให้จิตใจข้าขมขื่นข้าต้องการฟื้นฟูวังเดิมขึ้นมาและให้ไดนาตี้กลับมารุ่งเรือง ข้าเกือบจะมอบตัวแม่นางผู้นี้ให้กับชาโดว์ไปแล้วเพื่อจูงใจให้เขาปล่อยพวกของเราไปให้เราได้มีบ้าน จูนตอนนี้โมอิวะอยู่ที่ไหนอยู่ที่วังใช่ไหมนางออกมาทักทายมาคัส โมยะบอกข้าว่านางอยากจะเดินเล่นก่อนพิธีขึ้นครองราชย์จะเริ่ม นางเดินไปที่สวนเมื่อ 2-3 ชั่วโมงก่อนโอเคครับสำหรับ part นี้ผมในการโอเคต้องขอจากเพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มก่อนนะอีเวนต์ใหม่มาละ